สวัสดีครับ โชว์รูมนิสสันจิรดา ออโต้กรุ๊ปสาขาสุพรรณบุรีสวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการเตรียมรถก่อนส่งมอบ สร้างความมั่นใจให้ลูกค้า ก่อนที่จะรับรถใหม่จากเรานะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องนำรถ ไปเช็ค PDI ตรวจเช็ค 99 รายการ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเครื่อง ตรวจเช็คระดับน้ำมัน ระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่ ตรวจเช็คช่วงล่างเพื่อความมั่นใจของลูกค้า ทีมช่างเราละเอียดจริงๆนะครับ ขั้นตอนนี้เราใส่ใจทุกรายละเอียด เสร็จจากขั้นตอนที่เช็ค PDI เราก็นำรถมาล้างทำความสะอาด เพื่อเตรียมตัวส่งมอบให้กับลูกค้า การเช็ดทำความสะอาดเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับ ล้างทำความสะอาดเสร็จนำรถมาเตรียมรอที่จุดส่งมอบรถลูกค้า ตรวจเช็คโดยที่ปรึกษาการขายอีกหนึ่งรอบเพื่อความมั่นใจ ด้านหน้าในห้องเครื่อง เกวัตต่างๆ การตั้งนาฬิกาในรถสำคัญนะครับจุดนี้ ตรวจเช็คอุปกรณ์ของแถม ตรวจดูริ้วรอย ระดับลมยาง เห็นไหมครับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดกว่าจะนำรถส่งมอบให้ลูกค้าหนึ่งคัน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ